หน่วยความปลอดภัยมีมากหลาย
ค่ะ ก็ขอสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆนะคะวันนี้นะคะคุณครูแจ้วจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ เป็นของหน่วยการเรียนรู้นั่นก็คือความปลอดภัยมีมากหลายตอนก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนกันเดี๋ยวคุณครูมีเพลงให้เด็กๆได้เต้นกันก่อนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ชวนกันมามาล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 า มาเล่นกันนะมามาเร็วไว ชวนกันมามาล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 า มาเล่นกันนะมามาเร็วไว มาเล่นสมมุติทำท่าทางดีไหม นึกถึงเพื่อนสัตว์ที่น่ารักเป็นยังไง ทำท่าเร็วไวออกเสียงพร้อมกัน สมมติเป็นไก่ตีปีกพลึบพลับ เสียงไก่ขานรับ เอกเอกเอก สมมุติเป็นแมวเปิดเปรี้ยวว่องไว แมวร้องเสียงใส เมียวเมียวเมียว สมมุติเป็นเป็ดเดินเป็ดพร้อมกัน เป็ดร้องเร็วพลัน กาบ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  สมมติเป็นหมูหมูอ้วนตุตะ กินจุแล้วร้องว่า อูดอูดอูด เป็นนกบินมาตัวสีดำดำโอ้เป็นนกการ้อง กากากา เป็นช้างตัวใหญ่ไม่งวงยาวยาวเดินใส่กันเข้าร้อง เป็นเป็นเป็น ถึงตัวสุดท้ายลูกสุนัขนั่นไง ส่งเสียงกันใหญ่ อ้าว ชวนกันมามาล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 า มาเล่นกันนะมามาเร็วไว มาเล่นสมมุติสนุกดีใช่ไหม ถ้าใครชอบใจ ปรบมือดังๆ ถ้าใครชอบใจ ปรบมือดังๆ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ฟังเพลงแล้วก็ได้เต้นกันไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะมาคุยกันนะคะ ว่าในเพลงนั้นมีสัตว์ชนิดต่างๆ ที่ ได้เป็นเพื่อนกัน ไม่ว่าจะเป็นแมวนะคะ เป็นลูกสุนัข เป็นลูกหมูนะคะ แล้วก็เป็นลูกช้างนะคะ ที่เขาเป็นเพื่อนกัน แล้วเขาก็เล่นด้วยกัน เราเองก็เหมือนกัน เราเองก็มีเพื่อนนะคะ เพื่อนของเราก็คือเพื่อนที่อยู่ในห้องเรียนของเรานั่นเองนะคะ สมมุติว่าเรากำลังเล่นสิ่งตุ๊กตาอยู่ในห้อง เพราะนั้นเรานะคะที่เป็นเพื่อนกันเราก็จะต้อง ไม่แย่งกันนะคะ รู้จักการแบ่งปัน ในการเล่นในห้องเรียนเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎและก็ระเบียบของห้องด้วยนะคะ ว่าเราจะต้องหลังจากเล่นเสร็จก็เก็บของเข้าที่ไม่แย่งกันขณะเล่นนะคะ แล้วก็รู้จักการแบ่งปันจากนั้น สมมุติในกรณีที่คุณครูพาเด็กๆออกไปเล่นข้างนอก อย่างเช่นการเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ อย่างเช่นการเล่นกระดานลื่น ม้าหมุนนะคะ หรือว่า ไม่ว่าจะเป็นชิงช้า เวลาเราเล่นนะคะ เราก็จะต้องระมัดระวังตนเองด้วย เพื่อให้เรานั้นมีความปลอดภัย และก็เพื่อนของเราก็ปลอดภัย อย่างเช่นนะคะ การเล่นชิงช้า เวลาเราไกวเราจะต้องไกวเบาๆ ถ้าแล้วเราก็จะต้องไม่ไปยืนขวางเพื่อนด้วยนะคะ ตอนที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่ และในกรณีที่เล่นกระดานลื่น เราก็อย่าไปอยู่จุดที่เพื่อนลื่นไถลลงมาเด็ดขาดนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนก็อาจจะชนเราได้ และคนที่อยู่ข้างบนตอนลงมาก็ให้เอาเท้าลงมานะคะ อย่าเอาหัวลงมานะคะ ถ้าเอาหัวลงมาจะทำให้หัวของเรานั้นโดนพื้นแล้วก็แตกได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่นข้างนอกนั้น เราก็จะต้องเล่นด้วยความระมัดระวังเหมือนกันนะคะ เราจะได้มีความปลอดภัยทั้งเพื่อนแล้วก็ตัวเรา แล้วหลังจากที่เรา เล่นกันเสร็จแล้ว เราก็จะต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ หลังการเล่น ตอนนี้คุณครูก็มีภาพนะคะ ให้เด็กๆได้ระบายสีแล้วก็ได้ลากเส้นตามรอยประกัน เดี๋ยวเราไปดู
ตอนนี้นะคะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือสาระที่ควรเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กนะคะ แล้วก็ให้เปิดไปที่หน้า 3
ตอนนี้นะคะเด็กๆก็มาอยู่กันที่หน้า 37 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้านี้เดี๋ยวจะมาทำอะไรกันบ้าง ให้เด็กๆนะคะ ออกเสียงคำศัพท์ภาษาอังกฤษในภาพนี้ และวงกลมล้อมรอบคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G จากนั้นเขียนอักษร G ตามรอยประด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันดีกว่านะคะว่ามันมีตัวคำศัพท์อะไรกันบ้างคำแรกนะคะ Playground สนามเด็กเล่น Playground สนามเด็กเล่น คำที่สองนะคะ Grass หญ้า grass หญ้า คำที่3นะคะ girl เด็กผู้หญิง girl เด็กผู้หญิง เขาบอกว่าให้เด็กๆวงกลมนะคะ ล้อมรอบคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G เรามาดูคำแรกกันดีกว่า ตัวอักษร G ก็คือตัวอักษรข้างล่างนี้เองนะคะ เราดู playground นี้เป็นตัวอักษร G ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะว่าขึ้นต้นด้วยตัว P เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องวงนะคะ ทีนี้เรามาดูคำที่2กัน grass หญ้า grass หญ้านี้ขึ้นต้นด้วยตัวอักษร G เพราะฉะนั้นเราวงได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดู G girl เด็กผู้หญิงกันนะคะ G girl เด็กผู้หญิงก็ขึ้นต้นด้วยตัว G เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวงเลยค่ะ วงให้ติดภาพด้วยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร โอเค หลังจากที่เราวงกลมเสร็จแล้ว ทีนี้นะคะ เราจะมาเขียนตามรอยประกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเขียนยังไง ขอให้เด็กๆสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีตัวเลขอยู่นะ มีเลข1 เลข2 เลข3 แล้วก็เลข4นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกัน ให้เด็กๆลากเลข1มาหาเลข2เลยค่ะ ลงมาเลย จากนั้นก็เวียนนะคะ หมุนเลย หมุนค่ะ หมุน หมุน แล้วก็ลากเลข3มาหาเลข4แล้วก็ดึงลงมาค่ะ อีกครั้งนะคะ ดึงลงมา หมุนนะคะ โอเค เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ เขียนไปให้จนครบทุกตัวเลยนะคะ วิธีการเขียนก็คือเราเริ่มมาจากตัวแรกนะคะ ของด้านซ้ายมือ แล้วก็เขียนไปเลยค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเริ่มบรรทัดใหม่อีกค่ะ แล้วก็เขียนไปจนหมดเลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนที่เขียนเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ และวันนี้คุณครูมีใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์
หน่วยความปลอดภัยมีมากหลายให้กับเด็กๆได้ระบายสีภาพกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าเป็นภาพอะไรกัน ตอนนี้ภาพมาแล้วนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพเด็กกำลังเล่นของเล่นอยู่นะคะ ตอนนี้มีน้องเด็กผู้หญิงน่ารักน่ารักคนหนึ่งนะคะกำลังเล่นตุ๊กตา ตอนนี้น้องตุ๊กตาไม่สบายนะคะ น้องผู้หญิงก็เลยเอายาป้อนให้กับตุ๊กตา ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้เลยนะคะ แล้วคนไหนที่ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะลูกนะ ดูซิว่ามีของใครระบายสวยกันบ้างเอ่ย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับหน่วยการเรียนนี้นะคะ ของวันแรกเราจะเป็นการเล่นร่วมกับเพื่อน เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะ นั่นก็คือเวลาเล่นร่วมกับเพื่อนนั้น เราจะต้องเล่นกันดีๆ พยายามปฏิบัติตามข้อตกลงในการเล่นร่วมกันนะคะ ไม่แย่งของเล่นกัน และก็ในกรณีที่ไปเล่นเครื่องเล่นสนาม นั่นก็คือเราจะต้องระมัดระวังตัวเองให้ปลอดภัยจากการเล่น นอกจากระมัดระวังตัวเราเองแล้ว เราก็ต้องช่วยดูแลเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ อย่างเช่น การเล่นชิงช้าก็คือเราต้องไกวเบาๆนะคะ การเล่นกระดานลื่นจำได้ไหมคะที่คุณครูสอนไปแล้วนั่นก็คือจะต้องไม่ไปยืนอยู่ที่ด้านล่างในขณะที่เพื่อนกำลัง เลื่อนถลายลงมาเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเพื่อนชน และเราต้องเข้าแถวเข้าต่อแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะสำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณเด็กๆ และก็ผู้ปกครองมากๆนะคะ ที่ได้มาเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเป็นเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวคุณครูจะอัดคลิปแล้วก็ส่งไปให้กับเด็กๆ แต่ว่าเราวันนี้มีข้อตกลงกันนะคะ นั่นก็คือเด็กๆที่ระบายสีเสร็จแล้วของวันนี้ อย่าลืมถ่ายรูปกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย